ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับและที่จังหวัดพิจิตรจัดงานรณรงค์ส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรครับพร้อมทั้งสาธิตทดแทนการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรครับ ไปที่จังหวัดแรกนะครับที่ แปลงนาสาธิตบ้านห้วยตะโกตำบลโคกเดืออำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์นายบดินทร์เกษมสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ร่วมรณรงค์ครับการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร มีการสาธิตนะครับการทดแทนการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ถ่ายทอดความรู้ได้แก่การไถกลบตอซังการปรับปรุงบำรุงดิน การอัดก้อนฟางข้าว การจัดจัดการกับวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับในการนี้เองแน่นอนว่าเป็นการป้องกัน แก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร อีกมิติหนึ่งก็คือส่งเสริมการจัดการพื้นที่และเศษวัสดุทางการเกษตร โดยใช้เทคโนโลยีทั้งหมดมาช่วยเหลือกันนะครับ อย่างเช่น การอัดก้อนฟางข้าว การทำปุ๋ยหมัก การเพาะเห็ดส่งเสริมการใช้ฟางเป็นวัสดุคลุมดินในแปลงพืชผักและผลไม้ครับ
เช่นเดียวกับที่แปลงสาธิตนะครับของหมู่ที่สองตำบลหนองพระอำเภอวังไซพูนจังหวัดพิจิตรครับนายอดิเทพกมลเวชนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็เปิดงานไถกลบตอซังสร้างดินยั่งยืนฟื้นสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะเป็นการสร้างความตระหนักนะครับให้กับเกษตรกรทำเกษตรกรรมที่ไม่เผาฟางแล้วก็ตอซังพืชแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนมาไถกลบแทนนะครับเกษตรกรสามารถทำได้ด้วยตนเองการไถกลบหลังการเก็บเกี่ยวอย่างสม่ำเสมอจะช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุลงดินนะครับดินดีมีความสมบูรณ์และก็ผลผลิตก็จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยลดปัญหาหมอกควันและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ครับซึ่งโอกาสนี้เองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้ขึ้นนะฮะขับรถไถวนในแปลงสาธิตเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรในพื้นที่ด้วยครับ